ไลฟ์สดแล้วนะ สวัสดีครับ วันนี้วันพุธนะครับ วันที่ อะไรวะ มาใหม่นะครับผม วันพุธที่ 18 นะครับ สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้ทางหน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับ ก็ จะทำ ข้าวกล่องนะครับ เป็นเมนู ผัด คะน้าใส่หมูนะครับผม นี่นะครับ เพื่อ แจก ประชาชนในช่วงโควิด -19 นี้นะครับ ที่ หน้า สมาคมกกไทรนะครับ หรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรวันนี้นะครับ จะแจกตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปหรือว่า 5 โมงเย็นนะครับผม สวัสดี 41 คนนะครับ ที่มารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่หน่วยกู้ภัยกกไทรอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็ อยากรับข้าวกล่องนะครับ เมนูผัดคะน้าใส่หมูนะครับผม เราทำแจกประชาชนในช่วงโควิด ช่วงนี้นะครับผมที่ยุคข้าวยากหมากแพง หรือว่าบางคนแทบจะไม่มีเงินเลยนะครับ นี่นะครับ เมนู ผัดคะน้าใส่หมูนะครับ แจก กัน จำนวนก็น่าจะ เยอะอยู่ครับผม แต่ยังไม่ทราบว่า จะกี่กล่องทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวเราจะแจก 5 โมงเย็นของวันนี้นะครับ เป็นต้นไปนะครับ จนกว่าของจะหมดนะครับผม จนกว่าข้าวจะหมดนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ50 คนนะครับ ที่รับชมไลฟ์สดอยู่นี่ครับ ก็ นี่นะครับ น่ากินไหมครับผม จะแจกกันที่หน้าสมาคมกกไทรครับ หรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัย ถนนโคจเสนีนะครับ ผมหลังอำเภอนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลัง ทำการแพ็คข้าวอยู่นะครับ นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ใครที่ รับชมอยู่ก็ อยากได้ข้าวก็แวะเวียนมารับได้ที่ หน้าสมาคมกกไทรครับ หรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับ สวัสดี55 คนนะครับผม อันนี้เราก็มีแผนก ผัดอยู่นะครับผม นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ นี่เรากำลัง ผัด หมูอยู่นะครับผม มาแล้วนะครับผม ใครที่รับชมไลฟ์สดอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าพูดคุยกันได้นะครับผม วันนี้เราจะทำข้าวกล่องเป็นเมนูผัดคะน้าใส่หมูนะครับผม ผัดหมูใส่คะน้านะครับ แก้ไขนะครับ นี่นะครับผม จะทำแจกพี่น้องประชาชน หล่มสักทุกคนนะครับใครที่พอที่จะมารับได้ก็ มารับเลยนะครับผม ในช่วงเวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นของวันนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับใครที่รับชมรับฟังอยู่ก็ พูดคุยกันได้หรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ไม่ได้ออกไปรับผู้ป่วยติดเชื้อหรอครับไปครับผมมีทีมงานต่างหากอยู่นะครับ ใครที่เห็นไลฟ์สดอยู่อยากจะสมทบเป็น หมูสดหรือว่าเป็นผักสดก็ยินดีนะครับเป็นข้าว เจ้าข้าวสวยก็ดีนะครับผม หรือว่าใครจะเอาน้ำดื่มมาเสริม ใครจะเอาวัตถุดิบอะไรมาเพิ่มเติมกันก็ยินดีที่จะรับนะครับผมเราจะนำมาประกอบอาหารเพื่อแจกจ่าย ในพื้นที่ที่ได้รับการร้องขอมานะครับว่า บางท่านที่ไม่ได้ไปทำงานหรือว่ากักตัวอยู่ไม่ได้กินข้าวหรือว่าไม่มีข้าวกิน ก็เราจะไปช่วยบรรเทาทุกข์นะครับเราจะไปทำให้แจกคำแจกนะครับผม อาจจะไม่ทั่วถึงแต่ว่าเราจะพยายามทำให้ แจกให้ทั่วถึงนะครับผม สวัสดี60คนนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โรงครัวที่หน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับเปิด ทำ ข้าวกล่องนะครับเมนู ผัดคะน้าใส่หมูนะครับ หมูชิ้นนะครับผม นี่ครับน่ากินนะครับ ก็ รับไปคนละกล่องสองกล่องก็ ยังดีนะครับผม สวัสดีฟรีไหม ฟรีไหม ฟรีไหม ฟรีไหม
กองฟอร์มอีก
ไม่ใช่ฟรีไหมช้อนอะ
ไม่
<laughs> ใครขาย
เดี๋ยวประกิต
เอา
พี่เล่กองเลย
สวัสดี60คนนะครับ ใครที่ดูอยู่ทางบ้านก็ฝากแชร์ด้วยนะครับตอนนี้กำลังแพ็คข้าวกล่องอยู่นะครับผมคนละกล่องสองกล่องนะครับเริ่มแจก 5 โมงเย็นวันนี้นะครับที่หน้าสมาคมกกไทรนะครับถนนโคจเสนีหล่มสักนะครับทางไปหล่มเก่านะครับติดกับกศนหล่มสักนะ อันนี้กำลัง บรรจุข้าวกล่อง บรรจุ อาหารลงกล่องนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ40คนนะครับ นี่กำลังทำ นี่ครับ ผัดข้าวอยู่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนครับอันนี้ก็เป็นเตา หุงข้าวแบบใหม่นะครับผม
สายแฟร์
มาแล้วเชฟเบนมาแล้ว นี่นะครับกำลังบรรจุ อันนี้รถไปรับคนป่วย ของเราก็รับอยู่นะอ้าวไม่ใช่ <laughs> ผิดสวัสดีพี่เพื่อน45คนนะครับกำลัง เอากับราดข้าวอยู่นะครับเป็นเมนูผัดคะน้าใส่หมูชิ้นนะครับ จะแจก ที่หน้าสมาคมกกไซนะครับวันนี้ 17 นาฬิกานะครับหรือว่า 5 โมงเป็นต้นไปนะครับ ก็ใครที่ผ่านมาก็แวะเวียนมารับคนละกล่อง2กล่องได้หรือว่าใครมีครอบครัวนึงก็รับไปเลยสัก3กล่อง4กล่องแบ่งๆกันไปให้มัน ได้ทั่วๆกันนะครับแต่ว่าอาจจะได้ไม่ทั่วถึงก็ขออภัยด้วยนะครับจะ พยายามทำให้ได้เยอะมากที่สุดแต่เนื่องจากว่าเรามีผู้สนับสนุน อย่างไม่เป็นทางการก็ มีเยอะบ้างไม่เยอะบ้างก็ สำหรับผู้ที่ดูไลฟ์สดอยู่พอที่จะมีทุนทรัพย์หรือว่าพอที่จะ นำ พวกเนื้อสัตว์หรือว่านำพวกผักสด เป็นข้าวสารหรือว่าเป็น น้ำดื่ม เครื่องปรุงต่างๆที่มาสมทบกันได้ก็ยินดีนะครับนำมาสมทบได้เลยที่ หน่วยกู้ภัยกกไซนะครับที่อยู่ข้างกศนนะครับผม เราจะทำ ทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ทราบว่ากี่กล่องนะครับเนื่องจากเราไม่ได้ประเมินไว้ก่อนว่าเราจะกำหนดไว้กี่กล่องแต่ว่าจะพยายามทำให้ได้มากที่สุดครับเพื่อจะแจก ประชาชนนะครับผม ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้านอยู่ก็รับทราบแล้วก็ ตอบให้ ผม ตอบให้ผมรู้หน่อยว่ารับทราบกันแล้วนะครับผมวันนี้กำลัง เอากับราดหน้า ลงไปราดหน้าที่ข้าวในกล่องนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับใครอยากจะเอา เป็นเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นผักสดมาสมทบก็ยินดีนะครับเราจะได้ประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายประชาชนนะครับผม เรามีอุปกรณ์ทำครัวให้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ใครที่เห็นไลฟ์สดอยู่ก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับแชร์เข้ากลุ่มให้หน่อยนะครับผม วันนี้แจกกันที่หน้าสมาคมกกไซหรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัยนะครับเวลา 17.00 น.หรือว่า 5 โมงเย็นวันนี้นะครับพี่ๆเพื่อนนะครับ นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ใครที่อยู่พื้นที่หล่มสักหรือว่าอยู่พื้นที่ห่าง ไกลหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ หน้าสมาคมกกไซหรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัยกกไซนะครับ ถนนคชเสนีหล่มสักนะครับวันนี้จะแจกข้าวกล่องนะครับ จำนวนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่า จะทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมแจก 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม
เรียกรถหวานเย็นให้แหละ
ของผมเหมือนเดิม ไม่ใส่ อย่างอื่นนอกจากข้าวเหนียวรวมใส่จอกอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนครับ50 คนนะครับ นะครับ ใช่ครับ ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ไอติมรวม สวัสดีครับ ใครที่จะ สมทบไอติมไม่ใช่ สมทบ เนื้อสัตว์หรือว่าสมทบ ข้าวนะครับเอามาให้ได้เลยนะครับผม ใครหาเลขบัญชีก็หน้าเพจนะครับผมเลขบัญชี ของหน่วยกู้ภัยนะครับ นี่นะครับผมน่ากินไหมครับน่าทานไหมครับผม ย้ำนะครับ5 โมงเย็นวันนี้นะครับแจก5 โมงเย็นวันนี้ หลังอำเภอหล่มสักนะครับเส้นโคจเสนีนะครับผม น้องตื่นแล้วเหรอ โอเคนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทีมผัดอยู่เนี่ย
อันนี้อัตโนมือ
อันนี้เป็น ผัดขิงนะครับผม ผัดหมูใส่ขิงนะครับผมไม่ใช่ผัดขิงใส่หมูนะครับ นี่นะครับน่าทานไหมครับผม นี่นะครับผม หม้อหุงข้าวนะครับผม นี่นะครับ หม้อหุงข้าว นี่ครับ หุงหลายชั้นนะครับน่าจะได้ จำนวนข้าวที่ สุกพอดีนะครับผม นี่ครับ นี่ครับข้าวมันก็หุงกันเยอะๆอย่างนี้ทีเดียวจบใช่ไหมข้าวอ่ะ หุงทีเดียวจบเลยนะครับผม ก็ มาเตาแก๊สเราก็มาถ่ายหัวเตาแก๊สให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ใครที่อยาก มีอุปกรณ์เป็นห่วงแก๊สเก่านะครับประมาณไซส์นี้แหละไซส์ใหญ่ใหญ่สุดๆนี่แหละ ใครที่สามารถ จะ บริจาคให้เราได้ก็ยินดีมากๆนะครับเพราะว่าเราจะเอามาประกอบอาหารนะครับผม เราจะเอามาประกอบอาหารนะครับเป็นไซส์ ใหญ่ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ ใครที่เห็นหัวเตาแก๊สบ้างครับผม ใครที่มีหัวเตาแก๊สเก่าหรือว่าจะซื้อให้ใหม่ก็ยินดีนะครับ 2,000 บาทนะครับผม ขอกันตรงนี้เลยนะครับ เราจะมาประกอบอาหารให้ พี่น้องประชาชนของหล่มสักได้ เอาไปรับประทานกันนะครับผม นี่นะครับอันนี้เมนูแรกนะครับผมผัดคะน้าใส่หมูหมักนะครับผมหมูชิ้นนะครับ นี่ก็เจ้าหน้าที่เรื่อง แพ็คข้าวนะครับผม นี่ครับ เออ นี่ครับผม อันนี้เมนูที่สองนะครับ ผัดหมูใส่ขิงนะครับ ไม่ใช่ผัดขิงใส่หมูนะครับ 5 โมงเย็นวันนี้นะครับผม ใครรับทราบแล้วก็ฝากกดแชร์หรือว่ากดรับทราบหรือว่ากดหนึ่งให้หน่อยนะครับ วันนี้จะแจกกันนะครับผม พยายามจะทำให้ได้มากที่สุด ใครจะสมทบหมูหรือสมทบวัตถุดิบต่างๆ ที่ทำข้าวกล่องแจกนะครับนำมาให้ได้เลยนะครับ หน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับถนนคชเสนีติดกับกศนหล่มสักนะครับผม เจอกันครับ 5 โมงเย็นวันนี้แจกเริ่มแจกนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาติดตามรับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ